ใช่แล้วชะตากรรมของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดอยู่บนไหล่ของพี่บรุนฮิลฉันต้องช่วยซิสเตอร์ฮิลเดในทุกวิธีทางที่ทำได้โกลพูดกับตัวเองโกลเป็นน้องสาวคนสุดท้องในบรรดาพี่น้องวาลคีรีทั้ง13คนและเป็นตัวสำคัญลำดับที่2ของซีรีส์นี้ในระหว่างการแข่งขันศึกรักนาร็อก เรามักจะเห็นเธออยู่กับบรุนฮิลแทบจะทุกครั้งและเฝ้าดูการแข่งขันแต่ละนัดอย่างใจจดใจจ่อโกลมีรูปร่างเป็นเด็กสาววัยรุ่นผมสั้นสีม่วงดวงตาสีเขียวน้ำทะเลเธอสวมแจ็คเก็ตสีเขียวสีเหลืองสีส้มและกางเกงขาสั้นสีดำรัดรูปขาซ้ายของเธอสวมเลกกิ้งสีดำพร้อมสายรัดถุงเท้ายาวสวมรองเท้าผ้าใบสีเขียวโกลเธอมักจะวิตกกังวลและกังวลกับหลายๆเรื่องบ่อยครั้งที่บรุนฮิลก็ปวดหัวไปตามๆกันและเมื่อใดก็ตามที่นักรบของฝ่ายมนุษย์เสียชีวิตเธอจะร้องไห้และไว้ทุกข์ให้กับทุกคนเนื่องจากเหล่าพี่น้องวาคีรีจะต้องตายตามไปด้วยเมื่อมนุษย์เสียชีวิต ในฐานะวาลคีรีที่อายุน้อยที่สุดดูเหมือนเธอจะไม่สนใจที่จะช่วยมนุษย์สักเท่าไหร่ในช่วงแรกเมื่อเทียบกับพี่สาวของเธออย่างไรก็ตามเธอมักจะชื่นชมต่อนักสู้ฝ่ายมนุษย์อยู่เสมอที่ต่อสู้จนถึงที่สุดเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์โกลสนิทกับเฮอร์คิวลิสเหมือนพี่น้อง จนถึงจุดที่เธอไม่รู้ว่าจะเชียร์ใครเมื่อเฮอร์คิวลิสต่อสู้กับแจ็คเดอะริปเปอร์ในรอบที่4แจ็คเดอะริปเปอร์เคยกล่าวกับโกว่าเธอทำให้เขานึกถึงเฮอร์คิวลิสในฐานะครึ่งเทพเช่นเดียวกับบรุนฮิลโกลไม่สามารถตายเพราะความแก่ชราได้มีการคาดการณ์ว่าโกลมีความสามารถทางกายภาพมากกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป อาวุธของมนุษย์ไม่สามารถทำอันตรายกับร่างกายเธอได้อย่างไรก็ตามเธอยังคงได้รับอันตรายจากการโจมตีโดยไม่ต้องใช้อาวุธจากบุคคลที่มีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์และอาวุธศักดิ์สิทธิ์แม้จะไม่ทราบอายุที่แท้จริงของเธอคาดว่าเธอและวันคีรีคนอื่นๆมีอายุมากกว่า 1,800 ปี